ขึ้นรถไฟนะคะไปสถานี เอ วา University ก็สองป้ายจากที่ฮงอิกค่ะ เดี๋ยวมันจะซินชอนแล้วก็เอวา สถานที่แรกที่เราจะไปนะคะคือมหาวิทยาลัยสตรีเอวา คือมหาวิทยาลัยเนี้ยจะมีเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่เรียนอ่าแล้วก็ที่จะไปเพราะว่ามันจะมีตึกอันหนึ่งที่สวยงาม จริงๆแล้วถ้าเรามาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเยอะๆที่นี่จะสวยมากเลยนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยน แต่เราก็จะไปถ่ายตรงตึกหนึ่งตรงบันไดที่มันสวยๆอ่ะ แล้วก็ย่านนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าย่านอีแด ก็คือว่าจะมีขายพวกของผู้หญิงกระจุกกระจิกนู่นนี่สร้อยแหวนกิ๊บกิ๊บเอ่อหมวกอะไรกระเป๋าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็พาเด็กๆไปช็อปกันค่ะ อ่ะเราออกทางออกสองหรือสามก็ได้นะคะ ไป เอวา Women University ที่นี่นะหลายสถานีรถไฟเลยมันจะไม่มีบันไดเลื่อนเราต้องปีนบันไดอย่างนี้นะคะ ได้ออกกำลังกายเยอะเลย เราเจอร้านปารีสบากัดแล้ว เดี๋ยวเราซื้อขนมปังร้านนี้กินกันดีกว่าเฮ้ยเขาเวลามีเอ่อราคาแล้วก็จะมีบอกด้วยว่ากี่กิโลแคล
อืมอันนี้ประมาณหนึ่งร้อยบาท
นี่น่ากินนะปะดูดิ เห็นไหม น่ากินมากอย่างเงี้ย ซื้อไปไว้แล้วแบบไปกินตอนเช้าอะไรเงี้ยเป็นอาหารเช้าได้ปะ deep fry cheese stick อ่ะ เอาเอาไหน อันนี้มันเป็น cheese potato อ่ะ
แต่ก็นี้น่ากินนะ
ค่ะ ใช่ อันนี้ อันนี้ก็น่ากินอยู่นะ
นี่อะไร
อันนี้เป็น twist โดนัทโดนัทน้ำตาล
อันนี้ก็น่ากินจิ๋ว
น้ำส้มน่ากินมากเลย พันแปดร้อยวอนเท่าไหร่
หกสิบบาท
น่ากินอ่ะ เอาไหมนี่น้ำอะไรอ่ะ เกรปฟรุต อันนี้น้ำองุ่นซื้อแล้วเยอะแยะเลยนี่ทำไมของน่ากินเยอะมากเลยไอ้นี่ก็อยากกินไอ้นี่ก็อยากกินไปไปมามานี่ลอง
หกร้อยบาท
ลองท้องยังไงเนี่ยเต็มถุง <laughs> มันน่ากินหลายสิ่งมากของน้องพิมเป็นชีส potato cheese ไม่รู้เป็นยังไงนะลองชิมดูสิ อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยเหรอมันเป็นไง potato มันฝรั่งชีสเหรออุ้ยดอกไม้อย่างกับของปลอมน่ะ
ก็ปลอมมาสิ
ฮะ ของจริงสวยมาก
เฮ้ยเป็นไม้แดงกันนี่คุณแม่
ใช่ใบไม้เริ่มแดงแล้วนะ
เฮ้ยแม่ดูต้นนี้ดิเป็นเม็ด
อุ้ยเป็นเม็ดส้มน่ารัก เออ เรามาถูกไหมอ่ะ ที่นี่หรือเปล่า
อ่าระหว่างหลงทางกินกันใหญ่เลย
กินกัน <laughs> ไม่ไม่รออะไรละ
เจอทางยังแคมอน
ต้องไปทางนู้นเดินเดินไปอีกประมาณสิบสิบนาที ไอติมช็อกโกแลตอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าช็อกโก้มาการอง มันเป็นเหมือนเนื้อมาการอง แล้วข้างในเป็นไอติมหนาๆไอติมดีมากมาการองอร่อยมาก แนะนำเลยอันนี้อร่อยที่ร้านปารีสบาเกตนะ ใครชอบช็อกโกแลตชอบมาการองแต่ต้องชอบอันนี้พิมพ์ชิมยัง อร่อยมากเลยเนาะ
ด้วยอันนี้
อันนี้ก็อร่อย รู้สึกว่าเมนูของทุกคนที่กินคืออร่อยหมด อร่อยหมด
อันนี้ไม่อร่อยกับน้ำใช่ไหม
น้ำไม่อร่อย เออใช่ น้ำกาแฟอร่อยไหม อร่อยของเราแต่ว่าน้ำส้มขวดๆแบบนี้มันมันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ผสมไงแท้เกินมันก็อาจจะออกขมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถึงตรงแลนด์มาร์คที่เขามากันแล้วตอนนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยสตรีเอวานะคะ
แท้เกินไป
ก็คือว่าเขาจะมาถ่ายรูปกัน ตรงเนี้ยมันจะเป็น บันไดสวยๆเห็นไหมแล้วก็เป็น มันเป็นเนินเนี่ยแล้วเขาก็ทำเป็นตึกแล้วก็เจาะช่องเนินขึ้นไปอ่ะมันก็เลยจะแบบสวยแล้วเขาก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอ่ะที่นี่ก็จะสวยมากแบบสีเหลืองแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นข้างในก็คือเป็นตึกนะ เป็นตึกของมหาลัยอะค่ะ เป็นตึกของมหาลัยแต่ไม่รู้เป็นตึกอะไร เคยฟังมาเหมือนกันว่าเป็นตึกแบบกิจกรรมหรืออะไรสักอย่างก็ลืมไปแล้วนะ แต่ว่าเป็นตึกของมหาลัยแล้วก็ดันสวยคนก็เลยแบบนักท่องเที่ยวก็เลยนิยมมาถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านนี้ก็เป็นร้านดังนะกงชาเนี่ย เออถ้าเกิดว่าแบบว่าดูในรีวิวอะคนเขาก็ชอบมากินร้านนี้กันเป็น rice milk tea คืออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วคนนี้เป็นใครอ่ะจิ๋วรู้จักไหม
เป็นพระเอกเรื่อง Hotel de la Luna ปะไม่ใช่เอามั่วขอโทษ
คนละคนกัน
ชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้นี่
พระเอกเรื่องอะไร
Love Alarm
อ๋อไม่รู้ไม่เคยดู
แล้วก็ เดว a อาทิตย์
ไม่รู้จักเลยขอโทษนะครับ
แย่แล้วไม่รู้จักเลย
อ่ะตอนนี้เราก็มาเดินช้อปปิ้งกันนะคะนี่มาเข้าด้านแรกเลย
อยู่แถวๆมหาลัยเอวานี่แหละมีร้านกุ๊กกิ๊กโบ
อันนี้ มีนี่แบบว่าที่คีบผมมียางมัดผมมีเฮ้ยมีที่คีบผมสวยๆเต็มเลยอะค่ะ หนูเคยอยากได้ที่คีบผมอยู่นะคะ เดี๋ยวไปอวดเพื่อนเลยเราซื้อที่คีบผมอันละหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยบาท
วอน
บอบอยบอยบอย มิตาเห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงปูจ๋าเลยอะค่ะ เนี่ยเห็นอย่างนี้แล้วนึกถึง
ซื้ออะไรไปฝากปูจ๋าไหมที่ไม่ใช่อันเนี้ยปูจ๋ามีเยอะมาก
เออเห็นอันนี้แล้วนึกถึงปูจ๋าทันที
คือร้านแถวๆนี้มันปิดหลายร้านมากมันปิดเยอะมากอ่ะไม่รู้เรามาเดินมาถูกย่านหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันมันปิดร้านไปหมดเลยก็ไม่รู้เราก็เลยจะออกจากแถวนี้ไปละไม่ไม่เดินละ
เราไปไหนต่อคะ
เราจะไปร้านหมูย่างบังทัน
น่าแย่ทุกคนคะ เราได้เดินมาเดินทางมาอย่างยากลำบากแสนเหน็ดเหนื่อยเพื่อที่จะมากิน
สถานี
หมูย่างบังทันค่ะ
ต่อรถแล้วต่อรถอีก
ขึ้นแบบจะเจอแบบที่ตีดบัตรประมาณสิบกว่ารอบอะ
ใช่ เออ
หมูย่างอะไรนะ
หมูย่างบังทัน BTS ก็คือเป็นร้านหมูย่างอันนึงในเกาหลีที่เมื่อก่อน
มันคืออะไรคะ
BTS เขาชอบมากินกัน เหนื่อยมากค่ะไม่ไหวแล้ว
นั่งรถมาลงสถานีซินซาทางออกหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเดินแปดร้อยเมตร พยายามไปไหมนี่ไม่ได้เป็น Army นะพาลูกมาเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วลูกหมูดำ ขึ้นรถไฟมาก็ไกลต่อสองต่อเจ็ดบวกห้าสิบสามสถานีขึ้นออกมาเดินอีกแปดร้อยกว่าเมตรมาถึงเลี้ยวไปเลี้ยวมายังดีมาถึงได้นี่ร้านนี้นะคะนี่ยูจุงชิกตังนี่มาเร็วคนน้อยคนน้อยโอเค มาถึงแล้วค่ะ
เย้ มาถึงสักทีนะคะหลังจากเดินมาอย่างยากลำบาก
เอาขอรูปนี้รูปหนึ่งขอนี้รูปหนึ่ง เอาเมนูมาดูก่อนแล้ว
พี่กวางสั่งเลย อ๋อพี่เขาเป็นคน
ให้น้องให้น้องแนะนำเลยแนะนำเลย
อุ้ยค่ะ นี่นะคะขนาดบนเพดานยังมีรูปเลย เยอะมาก ใช่พี่พนักงานเป็นคนไทย
โอเค
แสดงว่าน่าจะมีคนไทยมาเฮ้ยเฮ้ยมีลายเซ็นด้วย ใช่ไหมคะ
เซตหนึ่งนี่ทานได้ประมาณกี่คนคะ
เขามีโต๊ะเนี้ยแต่มีคนไปนั่งละเขาจะมีว่าบังทันน่ะมานั่งแล้วก็ใครนั่งตำแหน่งไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปนั่งทับรอยเขาจะมีสติกเกอร์ติดอยู่โอ้นี่มันเป็นของเยอะมากเลยมีรูปมีของมีอะไรเต็มไปหมดมีแก้วที่เป็นบังทันทั้งนั้นเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย เราสั่งแบบมั่วซั่วมากโชคดีมีคนไทยมีคนไทยเป็นพนักงานหนึ่งคนมารับออเดอร์ไม่งั้นงงแน่เลยอ่ะเพราะว่าไม่ขนาดคนไทยอธิบายว่ามีอะไรอะไรเรายังงงว่าเออเอามาอย่างละสอง
แล้วที่สั่งนี่คือหมูสามชั้น
หมูย่างเขาพูดเป็นภาษาเกาหลีด้วยอะไรไม่รู้กระบอกน้ำนะคะก็จะมีรูป BTS บางทานกล่องทิชชู่
ตะเกียบ
กระเกียบเขาจะติดไว้หมดเหมือนกับให้มันคงคอนเซปต์นะว่าร้านเนี้ยร้านที่บังทันมากินเหมือนกับเป็นกิมมิคคนก็ตามรอยพวก Army ก็ตามรอยมากินกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาเอามาวางก็ไม่ย่างนั่งมองกันเขาบอกว่าย่างสิอ๋อเอาออกไปโอเคค่ะ
เดี๋ยวเด็กจะย่างเองนะคะ
ไม่ที่ย่างมันมีอันนี้อันเดียวลูก
เดี๋ยวจะย่างให้เดี๋ยวจะย่างให้ ป้าบอกว่าแม่นี่อะไรแม่ไม่รู้นะปอยอะไรอ่ะไอ้หม้อร้อนเนี่ย
เอ่อบิมบิมบับ
บิบิมบับเหรอ
บิมบิมบับคืออะไร
เออข้าวยำเหรอมีข้าวอยู่ในนี้ป่ะไม่มีข้าวนี่อ๋อมันต้องเอามาใส่ในนี้เหรอมันไม่มีข้าวอยู่ในนี้นะ
เดี๋ยวมันมี
อ๋อแย่แล้ว
มันมันต้องเอาข้าวใส่
<laughs> กินยังไงวะ <laughs> กินยังไงคะท่านผู้ชมอันนี้นะคะมันเป็นเหมือนมาม่ากิมจิอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมีไส้กรอกชื่ออะไรไม่รู้เขาคือเราจะสั่งเมนูที่เขาพูดว่ามันเป็นเมนูแบบแบบแนะนำพี่อู๋หลบหน่อยเร็วหมูผัด
โอ้
เข้าปากเลย โบงมาก
อ่าน้องพี่เอาหมูไหมลูกหมูย่าง
หมูผัด ขอให้เราผัดเองมั้ย
ไม่ใช่เขาผัดมาแล้ว
ผัดมาให้แล้ว
จริงเหรอ
อืม มองไม่เห็นหมูเลยอ่ะมีแต่ควัน
อะไรอ่ะ หมูไง
มันได้เป็นกิมจินะจิ๋วกินได้ป่ะกิมจิ
ได้ค่ะกินได้ปกติก็กินกิมจิ
แล้วมีไส้กรอก
เดี๋ยวลองชิมนะคะ
มันร้อนลวกปากเลย
แต่อันเนี้ยไม่คือไม่รู้คืออะไรอ่ะลูกใครรู้บ้าง
นั่นสิคะหนูก็ไม่รู้หนูกินแต่สาหร่ายอร่อยดี
ข้าวยำป่ะใช่ข้าวยำไหม
ไม่ใช่ ถ้าเราหรือว่าเราจะใส่ข้าวลงไปไหม
ไม่รู้อะค่ะ
Bibimbap one rice inside mix.
โอเค
อ๋อเอาข้าวไปคลุก เอาข้าวไปคลุก
อ้าว
เนี่ยตักมาใส่ตักมาใส่ถ้วยตัวเองแล้วคลุก
อย่างนี้เหรอคะ แล้วก็มาใส่ข้าว
ก็กินไปกับข้าวก็ได้
อ๋อ มันเป็นเหมือนหมูด้วย
มันมีหมูด้วยจิ๋วหน่อยไม่ตักหมูเลย
อ้าวไม่ทันแล้วอะค่ะ ไม่เป็นไรชิมน้ำมันก่อนนิดนึง
อร่อยไหมนิตา
ฮะ
ยังไม่ได้กินเลย
เข้าปากเลย หนูว่าหนูจะเอาซอสซอส
หืมอร่อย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 มากค่ะ อร่อยมากค่ะ
หมูผัด เอาวางไว้ไหนได้บ้าง
ไม่มีที่วางแล้วอ่ะ
เออ มาม่าอร่อยไหมมาม่า
อร่อยมากค่ะ
อร่อย ยังไม่ได้ชิมมาม่าเลยค่ะ
เผ็ดไหมเผ็ดนิดเดียวเองอ่ะแบบแค่ไม่รู้สึกอ่ะอร่อยมากอ่ะ
เอาผักห่อหมูแล้วก็กิน อืม หรือบางคนเขาก็ผัก แปะเข้าไปในปากใช่ไหมแล้วเอาหมูยัดเอาใหม่นะเดี๋ยวคำต่อไป แปะอย่างนี้เอาหมูยัดเข้าไป
อุ้ย จริงเหรอ
อืม จริงค่ะ มันกินแบบนี้
หอมไม่ปากเลยเหรอ
นี่นะอันนี้อันนี้ใบงาอันนี้ใบงา กินอย่างนี้ มันกินแบบนี้ ใช่ใช่นะเบียร์
หอมไม่ให้ริมฝีปากเลยเหรอใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อร่อยสุดฮะ
ทุกอย่างหมู
ปลาบ้านนี้อร่อยสุดเนาะ
หนูชอบมันนี้
หนูชอบอันนี้กับหมูผัดหมูผัด
หมูผัดก็อร่อยเนาะ
<coughs>
คือสอง เอาอีกเอาอีกสองแล้วก็หมูผัดอีกสองอีกสองค่ะ
อ่าแล้วนิตาอันไหนอร่อยสุด
หนูอ่ะหนูชอบมันนี้
หมูผัดหางอ่ะ อ๋ออังชอบอันนี้ มาม่าลาเต้ หมูผัดเอ้ยหมูผัดขายดี
อืมอืม
นี้โจ๊ะนี้จินเคยมานั่งจินตรงนี้จินจินอ่าแล้วนี่ใครคะ
อ่า อันนี้ชูก้า
ชูก้านี่ใครอ่ะ
อันนี้ น่าจะเจโฮปเจโฮปค่ะ
เจโฮปตรงนี้ อาร์ เอ็ม ค่ะ อันนี้ จิมิน
จิมินจิมินจิมิน
อันนี้
แม่มาดูวี
ใครอ่ะ
วี
วีเหรอคือสติกเกอร์มันลอกไปหมดแล้วดูยาก
ใช่ใช่ เนี่ยหนูเห็นผมสีผมกับดอกไม้
อ๋ออ่านั่งเร็วนั่งทับรอยวี
เย้เรานั่งที่วีเคยนั่งแล้วนะคะ ภารกิจสำเร็จดีใจมาก ชีวิต complete อย่างที่เดินมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ
เดินมายังเหน็ดเหนื่อย
แล้วในสุดท้ายเราก็ได้คุ้มค่ะคุ้มคุ้มอุตส่าห์เดินมาตั้งไกลบ่นปวดเท้ากับอังมาตลอดทางเลยค่ะ
<laughs> โอ้แต่ว่าร้านนี้อร่อยจริงจะบอกว่าเดินมาแบบมันเดินไกลแต่ว่าอร่อยจริงๆค่ะแล้วเนี่ยสั่งเพิ่มกันใหญ่เลยอ่ะเพราะมันอร่อยมากหมูผัดอร่อยมากหมูย่างยังไม่ได้กินเลยอ่ะอร่อยไหมบอกหมูย่างอร่อยมากเอออร่อยทุกอย่างมาม่าก็ยังไม่ได้กินเด็กกินหมดแล้ว
นิตาเธอข้าวจะหมดยัง
มีลายเซ็นของจริงอยู่ก็จะเมื่อกี้พวก ARMY ทั้งหลายนาเบียน <laughs> นาลินอะไรเขาก็มาถ่ายละเนี่ยมีลายเซ็นเห็นนะ อุ้ยต้นไม้หน้าร้านก็ปลูกเป็นสีม่วงด้วยอ่ะดูดิต้นอะไรไม่รู้สวยๆนี่ต้นจริงนะ ดูดิสวยหมดทุกต้นแล้วดูดูดูอันนี้ให้เดนเยียใช่ไหมส่วนอันนี้อะไรไม่รู้ว่าสวยมากเลยอ่ะ นะเขาก็ปลูกให้เป็นธีม purple ไปเลยแบบว่า ARMY BTS อะไรไปเลยอ่ะ อิ่มอร่อยมื้อนี้นะคะเราก็กินไปประมาณอิ่มมากอ่ะอิ่มมากที่อร่อยก็คืออร่อยเราชอบมากๆก็คือหมูผัด ส่วนคุณแม่คนอื่นบอกว่าไอ้นี่อร่อยหมูย่างแล้วก็ทั้งหมดเรากินไปแสนห้าแสนห้าวอนคนละหมื่นห้ากี่บาท
สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ อากาศเริ่มเย็นแล้วเพราะว่าแดดมันหุบพอแดดมันหุบมันก็เย็นเลย เออก็ยังชั่วหน่อย